ครับต่อไปเป็นหงสุวรรณมีเบบีไหมครับหงสุวรรณ
มีค่ะ
เดี๋ยวเอานี้ก่อนแล้วกันอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับหงสุวรรณ
หงสุวรรณ
เอ๊ะคล้ายๆหงเหินเลย
ไหนฮะอันนี้น่าจะไม่หงอันนี้นี่หงสุวรรณค่ะหงสุวรรณหงสุวรรณค่ะ
อันนี้หงเหินเป็นแบบนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้สีปาดค่ะ
ฮะ
อันนี้สีปาด
อ๋อสีปาดแล้วไม่ใช่หงสุวรรณ
ค่ะนี่หงสุวรรณค่ะต้นนี้หงสุวรรณเหลือน้อยหงสุวรรณเหลือ 3ต้น
เอ๊ะทำไมเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนค่ะก้านไม่เหมือนก้านน้องจะลายๆเห็นไหมคะแล้ว
อ๋อ สีปาด
ใบน้องจะยาวถ้าเป็นหงเหินใบจะใหญ่ๆอ้วนๆค่ะ
ใบจะอ้วนๆอย่างนี้อ๋อนั่นใบยาว
อันนั้นใบยาวนี่สีปาดค่ะ
สีปาดไม่เอาเราจะดูหงสุวรรณ
อันนี้หงเหินแล้วต้นมันจะเป็นลายอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเป็นลายๆแบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะสีปาด
อ๋อถ้าเป็นหงสุวรรณจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
โอเคแล้วก็
อันนี้สีปาด
มีกี่ต้นครับหงสุวรรณ
หงสุวรรณมี1
หนึ่งนี่ก็ใช่สอง
2 ค่ะเดี๋ยวรอต้นเบบีแล้วกันนะหงสุวรรณที่มันแบบ
มีไหมครับเบบี
เดี๋ยวพี่ดูว่าเบบีอยู่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ก่อนดีกว่า
วัน
เอาหงสุวรรณราคาเท่าไหร่ก่อนดีกว่าต้นนี้
ต้นนี้ไม่ได้ขายค่ะเนาะเพราะมันเป็นไม้จอมมันผ่าหัวไปแล้วเดี๋ยวมันจะไปถึงแล้วมันจะไม่ดีค่ะ
และนี่ราคา และสองต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะสองไม่ได้ขายค่ะอันนี้ค่ะเป็นไม้จอมค่ะไม้ผ่าหัวไปแล้ว
อ๋อยังไม่ขายเนาะ อ๋อเพิ่งผ่าหัวไปรอเบบีแล้วกันครับ
ค่ะ ค่ะรอเบบีแล้วกันค่ะ
เบบียังไม่ขึ้นเนาะ
ค่ะเบบียังไม่ขึ้นค่ะ
แต่ว่าทำไว้แล้ว
เบบีขึ้นทำแล้วค่ะขึ้นแล้วแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
อ๋อเดี๋ยวไปหาเบบีกันเถอะ
อ่าฮะทำแล้วค่ะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เอ๊ะทำไว้ตรงไหนเนาะ
อ่าฮะ นี่ก็หงสุวรรณ
อันนี้ก็หงสุวรรณเหรอครับ
ค่ะนี่ก็หงสุวรรณค่ะ
อันนี้ผ่าหัวยังครับ
อันนี้เป็นต้นนี่แกะมาค่ะแบบว่าแยกหน่อมาเป็นไม้แยกหน่อค่ะ ไม้แยกกออ่ะ
ไม้แยกกอนะครับอันนี้เป็นไม้แยกกอมาหงสุวรรณ
ไม้แยกกอค่ะ ค่ะ นี่แยกมามันยังไม่ฟื้นเลยค่ะ
ขณะนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าเบบีของหงสุวรรณอยู่ตรงไหนนะครับเนื่องจากว่า เยอะมากๆเลยนะครับ
เยอะมากๆแล้วฝนมันตกมันก็เลย
ฝนตกด้วยครับช่วงนี้ฝนตกหนักครับภาคใต้หลังสวนชุมพรนะครับ ก็ พยายามเดินหาหลายรอบแล้วนะครับหงสุวรรณไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้ฝนตกด้วยครับเราก็ ต้องรอนะฮะ แต่มีแน่นอนนะครับหงสุวรรณไม่นาน นะครับหงสุวรรณ นานไหมครับกว่าจะขึ้นเนี่ยประมาณกี่วัน
ไม่นานนะคะมันมีอยู่แล้วอะมันขึ้นอยู่แล้วแต่ไม่รู้อยู่ตู้ไหนมันฝนมันตกพี่หญิงพาไปดูไม่ได้มันอยู่ตู้ข้างนอกอะค่ะ
โอเคแต่พอเราผ่าหัวไว้กี่วันแล้ว
เปิดตู้ไม่ได้
ตั้งแต่กี่วันแล้ว
โอ้เป็นเดือนแล้วค่ะ
เป็นเดือนแล้วอ๋อแสดงว่ามันขึ้นแล้วขึ้นมา
มันขึ้นแล้วค่ะมันแยกแล้วค่ะแยกใส่กระถางแล้วค่ะ
อ๋อ
จาก ถาดเพาะใส่กระถางแล้วค่ะแต่ตอนนี้ฝนมันตกมันอยู่ข้างนอก
อ๋อ ราคาเท่าไหร่ครับ
พาไปดูไม่ได้
เบ
สองค่า280ค่ะ
ยังไม่รวมส่งนะครับ
ค่ะ
280ค่าส่งอีก80 บาทนะครับ ก็คือหงสุวรรณนะครับราคาแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับกับหงเหินก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจใครสนใจก็ทักมาที่เพจนะครับบ้านต้นไม้ by KS หรือว่าพิมพ์ใน Google My Business ได้นะครับว่า พิมพ์ใน Google ว่าบ้านต้นไม้ by KS นะครับ แผนที่ก็จะนำทางมาสู่ร้านนี้เลยนะครับเนี่ยมีทั้งแคคตัสและก็บอนสีมากมายนะครับ เลือกชมได้ตามสบายเลยครับผม วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย